ขอต้อนรับสู่หมอภทร Podcast Talk ความรู้สุขภาพลึกและฟรีมีที่นี่
สวัสดีครับ มีเรื่องหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากเลยคือทำไมคนผอมๆถึงเป็นเบาหวานได้ล่ะครับ แถมยังได้ยินมาว่าแบบเป็นประเภทที่ดูแลยากด้วยนะ วันนี้เราเลยอยากจะมาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยครับว่าเบาหวานผอมเนี่ยมันซับซ้อนยังไงทำไมแต่ละคนถึงไม่เหมือนกัน
อืม ใช่ค่ะ ประเด็นสำคัญเลยคือ พอพูดว่าเบาหวานผอมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เห็นว่าผอมแล้วน้ำตาลสูงแล้วจบนะคะ จริงๆ เราต้องหาให้เจอว่าต้นตอแท้ๆ มันคืออะไรกันแน่ เพราะมันมีหลายสาเหตุมากๆเลยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วที่น่าสนใจคือบางทีอาการดูคล้ายกันมากเลยนะ ผอมน้ำตาลสูงเหมือนกัน แต่พอไปดูสาเหตุจริงๆวิธีดูแลอาจจะต่างกันคนละขั้วเลยก็ได้ค่ะ
โห ฟังดูซับซ้อนจริงครับ แสดงว่าปัจจัยเบื้องหลังนี้เยอะเลย งั้นเราลองมาไล่ดูกันนะครับ ที่ว่าดูแลยากเนี่ยมีประเด็นหลักๆ อะไรบ้าง อย่างแรกที่พอจะนึกออกก็คือเรื่องการวินิจฉัยหาต้นตอเลยใช่ไหมครับ ที่ว่ามันซับซ้อน
ถูกต้องค่ะ อันนั้นคือข้อแรกเลย การวินิจฉัยต้นตอมันยาก คือจะดูแค่รูปร่างภายนอก หรือดูแค่ผล A1C ที่เป็นค่าน้ำตาลสะสมอย่างเดียวเนี่ย อาจจะไม่พอค่ะ
ครับครับ แล้วข้อ 2 นะครับ อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเรื่องต้นทุนกล้ามเนื้อน้อยค่ะ
กล้ามเนื้อน้อย เกี่ยวกับเบาหวานยังไงคะ
เกี่ยวมากๆเลยค่ะ ลองนึกภาพว่ากล้ามเนื้อเราเนี่ยเหมือนฟองน้ำช่วยดูดซับน้ำตาลออกจากเลือด
อ๋อ อ๋อ ครับครับนึกภาพออก
ทีนี้พอคนที่รูปร่างผอมมากๆ บางทีเขาก็มีมวลกล้ามเนื้อน้อยกว่าคนทั่วไป พอฟองน้ำมันเล็กลงหรือมีน้อยลง การจะช่วยดึงน้ำตาลออกจากเลือด มันก็ทำได้ไม่ดีเท่าที่ควรค่ะ การควบคุมน้ำตาลก็จะยากขึ้น
เปรียบเทียบเป็นฟองน้ำนี่ชัดเลยครับ แล้วปัจจัยที่ 3ล่ะคะ มีอะไรอีก
ปัจจัยที่ 3 คืออาจจะมีความเสียหายหรือการอักเสบบางอย่างที่มันซ่อนอยู่ค่ะ
ซ่อนอยู่แบบไหนครับ
คืออาจจะเป็นความเสียหายที่เกิดกับตับอ่อนโดยตรงเลยทำให้ตับอ่อนผลิตอินซูลินได้น้อยลง หรือผลิตไม่ได้เลย หรืออาจจะเป็นการอักเสบแบบว่าลึกๆในระดับเซลล์ที่เรามองไม่เห็นจากภายนอก แต่มันทำให้ร่างกายเกิดภาวะดื้ออินซูลินเงียบๆอยู่ข้างในค่ะ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าไอ้3ปัจจัยนี้มันส่งผลต่อระดับน้ำตาลในเลือดผ่านกลไกสำคัญสำคัญในร่างกายเราเลยสินะครับ
ใช่เลยค่ะ หลักๆ ก็จะมี 3 ส่วนที่เกี่ยวข้อง คือ 1. กล้ามเนื้อที่เราคุยกันไปตะกี้ เป็นตัวช่วยดึงน้ำตาลไปใช้
ครับ ฟองน้ำ
2. คือตับอ่อนค่ะ ตัวผลิตอินซูลิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนสำคัญที่จัดการเรื่องน้ำตาล แล้วก็ 3 คือเรื่องการอักเสบ โดยเฉพาะการอักเสบระดับเซลล์ที่มันทำให้เซลล์ต่างๆ ไม่ค่อยฟังคำสั่งของอินซูลิน หรือที่เราเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลินนั่นแหละค่ะ
ถ้าให้ยกตัวอย่างเบาหวานผอมแบบชัดๆเลยที่หลายคนน่าจะรู้จักกันดี ก็คงเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อันนั้นคือตัวอย่างคลาสสิกเลย
ที่ตับอ่อนแบบว่าหยุดทำงานไปเลย สร้างอินซูลินไม่ได้ ร่างกายก็นำน้ำตาลไปใช้เป็นพลังงานไม่ได้ น้ำหนักก็เลยลดฮวบฮาบแม้จะกินเยอะก็ตาม
ถูกต้องค่ะ การรักษาหลักก็เลยต้องเป็นการให้อินซูลินเข้าไปทดแทน
แต่อย่างที่เกริ่นไปตอนแรก แสดงว่าเบาหวานผอมไม่ได้มีแค่ชนิดที่ 1 อย่างเดียว
ไม่ใช่แค่นั้นค่ะ ยังมีรูปแบบอื่นที่ซับซ้อนกว่านั้นอีก เช่นบางคนนะคะ ดูภายนอกเนี่ยผอมเลย แต่พอไปตรวจละเอียดละเอียดกลับพบว่ามีการอักเสบในร่างกายสูงมาก แล้วก็มีภาวะดื้ออินซูลินรุนแรงซ่อนอยู่
เดี๋ยวสิครับ ผอม แต่ดื้ออินซูลินรุนแรงเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ลักษณะแบบนี้มีรายงานว่าพบได้บ่อยเหมือนกันในคนเอเชียบางกลุ่ม คือ เหมือนกับว่าร่างกายเรามีขีดจำกัดในการเก็บไขมันต่ำกว่านิดหน่อย พอไขมันเต็มเซลล์เร็วกว่าปกติ น้ำตาลมันก็เลยล้นออกมาในเลือดง่ายขึ้น แม้ว่ามองภายนอกจะยังดูไม่อ้วนเลยก็ตามค่ะ
โห อันนี้น่าสนใจมากครับ ไม่เคยนึกถึงมุมนี้เลย
แล้วก็ยังมีอีกกลุ่มค่ะ คือคนที่อาจจะเคยเป็นเบาหวานชนิดที่ 2 มานานแล้ว
ครับ
นานจนกระทั่งตับอ่อนเริ่มล้า เริ่มผลิตอินซูลินได้น้อยลงเรื่อยๆ ประกอบกับอาจจะมีภาวะกล้ามเนื้อฝ่อหรือซาโคพีเนียร่วมด้วย
กล้ามเนื้อฝ่อ
ใช่ค่ะ ซึ่งอาจจะเกิดจากตัวโรคเบาหวานเอง หรือการใช้ยาบางอย่างนานๆ หรือแม้แต่การคุมอาหารแบบผิดๆ ที่เน้นอดแต่ไม่ได้เน้นสร้างกล้ามเนื้อเลย คนกลุ่มนี้ก็จะค่อยๆ ผอมลงผอมลง แต่น้ำตาลในเลือดก็ยังสูงอยู่ เพราะอินซูลินก็น้อย กล้ามเนื้อที่เป็นตัวช่วยก็ลดลงอีกค่ะ
โห ฟังดูแล้วการแยกแยะประเภทกับสาเหตุจริง ๆ นี่สำคัญสุด ๆ เลยนะครับ คงต้องมีการตรวจอะไรเพิ่มเติมด้วยใช่ไหมครับ
จำเป็นมากค่ะ อาจจะต้องตรวจเลือดดูค่าที่เรียกว่า C-peptide เพื่อประเมินว่าตับอ่อนของเรายังผลิตอินซูลินเองได้อยู่ไหม แล้วได้มากน้อยแค่ไหนค่ะ
อ๋อครับ
เพราะถ้าตรวจแล้วชัดเจนว่าเป็นเบาหวานชนิดที่ 1 คือตับอ่อนไม่ผลิตอินซูลินแล้วจริง ๆ หัวใจหลักของการรักษาก็คือต้องให้อินซูลิน แต่การเสริมสร้างกล้ามเนื้อเข้าไปด้วยก็ยังเป็นประโยชน์นะคะ เพราะมันจะช่วยให้ร่างกายใช้น้ำตาลได้ดีขึ้น อาจจะช่วยลดปริมาณอินซูลินที่ต้องใช้ลงได้บ้าง
แล้วถ้าเป็นเบาหวานผอมแบบอื่นๆล่ะครับ ที่ไม่ใช่ชนิดที่ 1 ชัดเจน แนวทางการดูแลควรจะเน้นไปทางไหน
สำหรับกลุ่มอื่นๆเนี่ยต้องอาจจะต้องระวังเรื่องการจำกัดอาหารมากๆ หรือการทำ IF ที่แบบว่า นานเกินไปนิดนึง
อ้าวทำไมล่ะครับ นึกว่าจะดีซะอีก
คือถ้าจำกัดมากไปหรืออดนานไปในคนที่มีภาวะกล้ามเนื้อน้อยอยู่แล้ว มันอาจจะยิ่งทำให้กล้ามเนื้อสลายมากขึ้นไปอีกค่ะ กลายเป็นว่าฟองน้ำที่ช่วยดูดซับน้ำตาล มันยิ่งน้อยลงไปอีก
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นสำหรับกลุ่มนี้สิ่งที่ควรให้ความสำคัญอันดับแรก ๆ เลย อาจจะเป็นการสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เน้นการออกกำลังกายแบบมีแรงต้านหรือ weight training เพื่อเพิ่มขนาดฟองน้ำของเรา
ครับครับ
แล้วก็เรื่องอาหารอาจจะต้องปรับให้สมดุล คือไม่จำกัดแคลอรี่มากจนเกินไป แล้วก็ต้องแน่ใจว่าได้โปรตีนเพียงพอที่จะเอาไปสร้างกล้ามเนื้อด้วยค่ะ
สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญเลยก็คือ เราต้องมองให้ลึกกว่าแค่อาการน้ำตาลสูง ซึ่งมันเป็นแค่ปลายทาง
ใช่ค่ะ
การหาสาเหตุที่แท้จริงที่ซ่อนอยู่เนี่ย คือกุญแจเลย แล้วไม่ว่าจะเป็นเบาหวานผอมแบบไหน การดูแลเรื่องมวลกล้ามเนื้อเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่ควรมองข้ามจริง ๆ นะครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ แล้วก็อยากจะฝากเป็นข้อคิดไว้นิดนึงค่ะว่า ในยุคที่ข้อมูลสุขภาพมันเยอะแยะไปหมดแบบนี้ การที่เราพยายามทำความเข้าใจความแตกต่างของแต่ละคน แล้วก็เข้าใจกลไกที่ซับซ้อนเบื้องหลัง อย่างเรื่องเบาหวานผอมเนี่ย มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลยนะคะ ที่จะทำให้เราดูแลสุขภาพได้ตรงจุด แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้น
ครับ
บางทีการที่เราอาจจะละเลยหรือมองข้ามความสำคัญของกล้ามเนื้อไปเนี่ย มันอาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นที่ขาดหายไปในการจัดการปัญหาสุขภาพทางเมตาบอลิกหลาย ๆ อย่างเลยก็ได้ค่ะ